ศูนย์เนาะศูนย์แบบว่ายืนท่าอยู่หน้าบ้านเนาะอีหลีจนตะละตนแบบว่า จนยืนด่าจนผมสงสารพี่คนที่มาส่งหมาทุกคนแบบว่า ด่าจนพี่เขาไม่กล้าเข้าบ้านมากินน้ำอ่ะเออลูกเนี่ยมึงสีแดงพวกเขาน่ะแต่ว่าเวลาเรียกเขาเวลาเรียกเขาสากินข้าวเนี่ย
ข้าวสากมากินข้าวลูกมา
สากินข้าวลูกว่าสันเอิญลูกเอิญหมาเป็นลูกเอิญลูกเป็นไอ้ว่าสันมึงสิกินข้าวบ่ว่าสัน มือแรกนี่นี่แม่ มือแรกที่เอาหมามา ของเฮา
เอ้าพ่อใหญ่สำรานก็เห็นเห็น
ก็เรียกเอาเด้อเพิ่นเป็นว่าสนใจเนาะ ถึงดาเนาะ เอาเป็นว่าสนใจแล้วเพิ่น เบิ่งหมามา บ่สนใจอีหลีเด้มือแรกที่มาน่ะแบบว่าเล่ายืนด่าน่ะด่าจนว่าด่าจนไอ้พี่ที่มาส่งหมาน่ะบ่กล้าเข้าบ้านน่ะคิดเบิ่งจนเพิ่นเกาะลูกกรงอยู่หน้าบ้านน่ะด่าแบบว่าเบิ่งหน้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่แบบหน้าแม่นะทุกคน เดี๋ยวนะ เบิ่งหน้าเราแล้วยังแบบว่าเฮ็ดหน้างงอยู่แบบว่ามึงสั่งอีหลีบ่อะไรก็บ่ยอมเลี้ยงเด้กูสิบ่เลี้ยงกูสิบ่จับกูสิบ่บายให้เบิ่งเอาแล้วว่า นี่แหละครับ คนนี้แหละ คนนี้ที่ทุกวันนี้นะครับ บอกว่ากูสิบ่จับกูสิบ่เบิ่งกูสิบ่บายนะครับ ทุกคนแล้วก็ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่า
อาจารย์มาลูกมา
<laughs> ลูกเนาะ
ตามมาหายายเร็วๆอ่ะ
ซักซัก
มามานี่อ่ะ ขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยลูก
ขอมือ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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเออขอมือก่อนขอมือก่อน
หมอกบอก
ขอมือขอมือ
โอ้ยดีใจหลายจักเทียจังไหน
นี่ขอมือขอมือขอมือ
ขอมือก่อนลูก
ขอมือขอมือก่อน
ขอมือมา
ขอมือ ขอมือเออนั่นแหละครับคนคนที่บอกว่าบ่เลี้ยงมึงเอาไปคืนเลย เอาลูกอะเอาลูกเอาเอาลูกอะ
ลืมข้าว
เอิญมาเป็นลูกเนาะเอิญลูกบักสัตว์
ลืมข้าว
เออเอาลูกมาเอาลูกมามาสั่นทุกวันนี้นะครับ
บ้านเพิ่งจะกินมะเขา
เออเอิญลูกเนี่ยมึงสีแดงพวกเขาน่ะแต่ว่าเวลาเรียกเขาเวลาเรียกเขาสากินข้าวเนี่ย
ข้าวสากมากินข้าวลูกมา
สากินข้าวลูกว่าสั่นเอิญลูกเอิญหมาเป็นลูกเอิญลูกเป็นไอ้ว่าสั่นมึงสิกินข้าวบ่ว่าสั่น เนี่ยนะครับคนที่บอกว่าไม่เลี้ยงวันแรกทุกคนคนที่บอกไม่เลี้ยงวันแรก
พอแล้วลูก
แล้วก็คนที่สอนให้เขาสาขอมือขอมืออ่ะขอมือขอมือเอ้ยขอมืออ่ะขอมือ
ว่าว่าที่บ่สนใจ อันอันหัดมันขอมือแต่ว่ามันเก่ง
เออจนว่ามันเก่งเนาะจนแบบมันขอมือได้แล้วที่ก็
มามามาหายาย
มันไปหายายไหมหายายไหมหายายไหมเอ้ยหายายไหมหายายไหมลูก
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงก่อน
ดื้อเด้อดื้อ นั่งลงนั่งดีๆนั่งดีๆนั่ง
นั่งลง นั่งไม่ใช่
<laughs>
นั่งลงไม่ใช่กองดัก
โอ้ย
มาไปอยู่วัดไหมลูก
อยู่อยู่วัดจ้าอยู่วัดอยู่วัดเอามือมาอยู่วัดเอามือ
ขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือก่อนเอออยู่วัดขอมืออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เอามือไปไปอยู่วัดแล้ว โอ้ยอยากไปอยู่วัดเอาไปเอาไปเอาไป
ไปไปอยู่วัดกัน
กลับมาใหม่ คนที่บอกว่า คนที่บอกว่าอย่าให้เบิ้ง react ไม่เว้ยคนที่บอกว่าไม่เอานะครับคนที่บอกว่าไม่เอา เอาออกไปไว้ข้างนอกจะไม่เลี้ยงจะไม่สนใจ นี่วันที่ข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับเจอน้องครั้งแรกก็จะโวยวายแบบนี้ อยากเห็นหน้าเจ้าอีกได้ยายโยงเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน
อีนี้เหมือนอีนี้เลย
นี่เด้ตอนนี้ยายยังไม่รู้จริงๆทุกคน แล้วยืนเบิ่งอยู่หน้าบ้านนะเห็นบ่นะ
เลี้ยงสร้างหมา เลี้ยงเอา
เลี้ยงเอา ศูนย์เนาะศูนย์แบบว่ายืนท่าอยู่หน้าบ้านเนาะอีหลีจนตะเลือตนแบบว่า จนยืนด่าจนผมสงสารพี่คนที่มาส่งหมาทุกคนแบบว่า ด่าจนพี่เขาไม่กล้าเข้าบ้านมากินน้ำอ่ะอ้าวเจ้ายกมือตีหมาบอกเมื่อกี้เนี่ย สากใจยกมือตีหนูลูก ใช่พี่น้อง เอาให้มาเลยขอขอ ขอไม่ได้นี่อาหารคน อันนี้อาหารคนลูกอาหารคนอาหารคน
ไปกินอาหารตัวเองไปคุณหน้าไป
เบื้องนะ
มามามา
นี่แหละครับ แม่ แม่เจ้าบอกกับกล้องคันเก่งเอามาเลี้ยงอีเจ้าโตเจ้าเสียอนุญาตปะ
บัว
<laughs>
อีหลีบ่ได้เว้าหลุด
เอาปิดคลิปปิดคลิปไปแน่ปิดคลิปไปแน่สุดท้ายเจ้าก็เป็นทาสหมาคือเก่าเอาสวัสดีค่ะตัว เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาปิดคลิป
อืม
ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกคลิปจุดเริ่มต้นช่องวุ่นวายสตอรี่อยากจะให้กลับไปดูคลิปนี้นะครับ ชื่อชื่อชื่อคลิปว่าอ่าเปิดตัวสมาชิกใหม่บ้านบักปึกเป็นคลิปแรกของช่องเลยทุกคน ทุกคนจะได้เห็น react ของแม่ว่า แม่เขาไม่เอาจริงๆนะเขาสากกับวันที่มาวันแรกอ่ะ แม่เขาไม่เอาเลยดูเจ้าเอาใครเห็นมันเนี่ยอย่าง เนี่ย
อันนี้ลงมา มา
แม่ไม่เอาเลยทุกคนอยากให้กลับไปดูคลิปแรกดูใหม่แล้วก็ให้ทุกคนดูคลิป
ลืมอีกแล้ว อย่าทำ
ขึ้นมาเรื่อยๆย้อนดูทุกวันนะทุกคนทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกแม่ไม่เอาหมา ซึ่งตอนนี้แม่ไม่เอาลูกแล้วครับทุกคนไม่เอาแต่หมาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย